จอมขมังเวทคาถาอาคมที่ดึงดูดคนแก่กล้ามาปะทะกัน ก็ได้ดิไว้เตยหูมึงดูดิ เฮ้ยพวกเสน่ห์ปะวะเสน่ห์มนต์ดำอะผู้หญิงคนนี้เขาเป็นอะไรอะเฮ้ยเตยเตยอุ้ยมันมีของด้วยไวเตยอุ้ยอุ้ยเตยต่อแตนต่อแตนอุ้ยเตยนี่มันจอมขมังเวทสงครามจอมขมังเวทดิเตย เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอนดาร์กเว็บวันนี้เตยเวนไปเจอเว็บไซต์หนึ่งบนเว็บมืด ที่พวกเราสามารถนัดเจอสงครามจอมขมังเวทได้ โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าสงครามจอมขมังเวทที่มาจาก dark web นั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราจะมาลองนัดเจอสงครามจอมขมังเวทจากเว็บไซต์นี้กันนะครับและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับ ถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมคลิปกันได้เลย เฮ้ยเตยวันนี้ ทางเว็บไซต์ dark web อ่ะมันมีสงครามจอมขมังเวทมาเว้ยหูสงครามจอมขมังเวทเลยเหรอ
พวกคนเล่นของอะไรอย่างงี้ป่ะ
งั้นกูลองไปอ่านข้อมูลก่อนละกันศึกไสยศาสตร์มนต์ดำที่ผู้มีวิชาอาคมแก่งกล้ามาสู้กัน โอ้โหมีวิชาอาคมแก่งกล้าเลยเหรอวะ
ก็ต้องโหดๆมากแน่เลย
งั้นลองไปดูแล้วมีใครบ้างอ่ะเฮ้ยเตยนี่มันจอมขมังเวทนี่หว่า
โอ้โห
หูแล้วมึงดูรูปแรกดิทำไมหัวเขาโล้นๆวะ
หัวโล้นไม่ทันมึงดูหลังเขาดิ
คือแบบน่าจะของเยอะน่าดูเลยไง
ใช่ไง
รูปที่สองเฮ้ยรูปที่สองก็จอมขมังเวทเว้ย
โอ้ยดูดิ
หูแต่ดูดิมีคนสักให้ว่ะ
อย่างขลังอ่ะ
และพระสักให้ด้วยรูปที่สามเฮ้ยนี่ก็จอมขมังเวทนี่หว่าเตยแต่มึงดูข้างหลังดิเป็นเหมือนยันอักขระอะไรวะ
น่ากลัว ขังไว้หรือเปล่า
น่าดิวะส่วนรูปสุดท้ายนี่วัวธนูเหรอโห
โอ้โห
วัววัวธนูก็ลงลายเลยว่ะ
น่ากลัวเหมือนกัน
แล้วมึงสนใจรูปไหนอย่างนั้นอ่ะโหจอมขมังเวท
กูว่าเท่าขังๆเลยรูปสองเลย
รูปสองเนี่ยนะ
เออ
ที่มีพระสักให้เหรอ
กำลังลงของเลย
เออน่าจะขลังน่าดูงั้นก็เอาอันนี้แล้วกันจอมขมังเวทคาถาอาคมที่ดึงดูดคนแก่กล้ามาปะทะกันโอ้โห แก่กล้าเลยเหรอวะ
ก็สาดกันกระจายเลยดิไว้น็อต
แล้วเราจะโดนลูกหลงไปอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้อ่ะ
สนใจติดต่อที่อีเมลเนี้ยงั้นไปติดต่อที่อีเมลเลยคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อไปทางอีเมลและได้ทำการนัดเจอศึกสงครามจอมขมังเวทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทาง dark web เขาได้ติดต่อกลับมาว่าจะจัดส่ง location มาให้เราภายในสิบห้านาทีข้างหน้างั้นเราไปรอดูเลยดีกว่า ไอ้เตยที่นี่มันที่ไหนวะ
ก็นั่นดีไว้น็อต
หูมึงดูดิยังรกอ่ะ
หือโคตรสกปรกอ่ะ
เฮ้ยเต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 ย
เฮ้ยอะไรอะไร
ดูดิ
เฮ้ย
มีพิธีอะไรก็ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ย อะไรวะไอ้น็อตเข้าไปดูใกล้ๆดิ
เฮ้ย มึงกำลังทำพิธีอะไรวะนายเตย ก็ได้ดิไหวเตยหูมึงดูดิ เฮ้ยพวกเสน่ห์ปะวะเสน่ห์มนต์ดำอ่ะ
ทำของแน่เลยว่ะ
แล้วมีผู้หญิงอยู่ด้วยไอ้เตยหูแล้วมีลูกน้องด้วยว่ะ ก็ได้ดิไหวเตยอุ้ย
ด้วยอย่าให้ใครมาขัดพิธีกูล่ะ ครับจารย์
อุ้ยเตยลูกน้องมันสักด้วยว่ะอุ้ย
ว่ามีของ
จะมีของปะวะอุ้ยอุ้ยเตยอุ้ยอุ้ยผู้หญิงคนนี้เขาเป็นอะไรอ่ะอุ้ยเตยเตย เฮ้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ยโดนของแล้วไอ้น็อต
อูโดนของเข้าไปแล้วไอ้เตย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยอูยังขังอ่ะไอ้เตย
หางไอ้น็อต
ก็น่าดีวะโดนของเข้าไปแล้วไอ้เตย
เอาสายสิญจน์พันไว้น็อต
มันเกินไปอุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ยเตยนั่นมันใครวะน่ะ
ทำอะไรแม่กู
อุ้ยเฮ้ยอะไรวะ
อาจารย์ของพิธีอาจารย์กูออกไปไป
อุ้ยเตยอะไรของมันอุ้ยอู้ อุ้ย เกินไปไว้เตย
ไปเลยออกไปอย่ามายุ่งกับการพิธีกูบ้านมันแม่กูเปล่าวะ
อุ้ย อู้
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย อะไรวะ
เข้าพิธีไงพิธีกูพังวะย้ายถึงมือกูโทษครับอาจารย์เดี๋ยวผมจัดการให้
อุ้ยเตย อุ้ยเตยมีด อุ้ยเตย อุ้ยอุ้ยเตยแทงงั้นไม่เป็นไรหรอ
นี่เล่นของกันเจอกันหน่อยดิ
อุ้ยเตยเฮ้ยเฮ้ยมันกำลังทำอะไรกันวะน่ะ
หน่อย
ได้ดิ
มันกำลังจะเล่นของเหรอวะอุ้ยเตยมันกำลังทำของเล่นของแล้ววะอู้มึงดูดิ อุ้ยมันมีของด้วยวะเตยอุ้ยอุ้ยเตยต่อแตนต่อแตน อู้มึงดูต่อแตนดิอุ้ยเกินอู้มึงดูอุ้ยอุ้ยเตยต่อแตนว่ะเฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งไปไหนของมันแล้ววะน่ะอุ้ยเตยเฮ้ย
เฮ้ยเจ๋งมึงนี่แม่งไม่ได้เรื่องเลยว่ะ
อุ้ย อุ้ยเตย
กูแล้วล่ะ
อุ้ยเตยเตยเตยมึงดูดิอุ้ยมันกำลังทำพิธีอะไรวะนายเตย อุ้ยแล้วมึงดูรอยสักมันดิโอ้ จอมขมังเวทอะไรวะเนี่ยไอ้เตย อู้ยังเกินน่ะแล้วมึงดูรอยสักดิ อู้แล้วมึงดูมีดเฮ้ยมีดมีดดำเหรอวะกูไม่เคยเห็นมีดดำเลยว่ะไอ้เตยอุ้ยอุ้ยเตยอะไรวะน่ะเฮ้ยอู้ อุ้ย ฝันจริง เฮ้ย แม่งฝันจริงเลยว่ะไอ้เตย
เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาอาจารย์ก่อน
อุ้ย อุ้ยอู้เฮ้ยอุ้ยเตยเฮ้ยมันกำลังจะไปไหนวะทำไมมันโหดจังวะไอ้เตยเฮ้ยกลัวรีบไปโอ้ย
โอ้ย เอาไอ้น็อตตื่นไอ้น็อต
เฮ้ยอะไรวะไอ้เตย
ตื่นดูดิ
ที่นี่ที่ไหนวะเฮ้ยเตยนี่มันใครวะน่ะ
ก็ได้ดิวะ เออใครวะไอ้น็อต
ใครวะไอ้เตย
นั่งอยู่ข้างบนซ้ายอะไอ้น็อต
ก็น่าดิวะ
เฮ้ยแล้วมีเทียน
เฮ้ยนั่นมันใครวะเฮ้ยเตยนี่มันจอมขมังเวท
ใช่หรอ
เออ
เฮ้ยดูดิทุกคนรอยสักเต็มเลยไอ้น็อต
หู ทำไมจอมขมังเวทมันเยอะจังวะไอ้เตย
ก็ได้ดิวะ
และที่นี่มันอยู่ที่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเตยอะไรวะ
เฮ้ยอะไรวะ
อู้ เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ดำเอ็งเป็นอะไรของเอ็ง
เฮ้ย
มันเป็นคนรักแม่ผมไปใครเขาลักพา
เฮ้ย อะไรวะไอ้เตย
ตัวแม่เอ็งไปวะพาข้าไปเจอมันดิ
เฮ้ยโอ้โห มึงดูรอยสักดิหูยังเกินไอ้เตยอุ้ย
เฮ้ย ใครอยากได้แม่เอ็งเข้ามา
อุ้ยเตย
ไอ้นี่มันรักแม่ผมไปเฮ้ยไอ้ดำไปเอาแม่เองมาครับสิงสกัดไว้อย่าให้มันเข้ามา
ที่มันจับตัวแม่มันนี่หว่า อุ้ยสงครามจอมขมังเวทไอ้เตยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอะไรวะ
อู้ ยังเกินไอ้เตยอู้
โอ้ยตายไอ้น็อตเฮ้ยอะไรวะ
สงครามจอมขมังเวทไอ้สิงไก่ดำ อู้ยังเกินไอ้เตย อู้ ยังสุด
โอ๊ยสกปรกไปหมดแล้วเนี่ย
อุ้ยเอา
ไอ้สิง
เอาไอ้สิน
ไอ้สิงกูบอกให้มึงเก็บอาการหน่อย
เฮ้ยอะไรอ่ะเอา
หนูเก็บไม่ไหวแล้วเนี่ยสกปรกก็สกปรกสักก็เจ็บเจ็บ
เอาเฮ้ยไอ้สิวเป็นตุ๊ด
แล้วอย่ามาเรียกหนูสิงนะหนูเชอรี่เชอรี่เชอรี่ทำได้
วิ
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
ตุ๊ดเหรอ
ไอ้สีนอก อุ้ยเตย อุ้ย อุ้ยเอาเฮ้ยอะไรของมันวะเฮ้ยไอ้สิ่งเป็นตุ๊ดเหรอไอ้เตย
เชื่อดิวะ
เฮ้ยเตยมันกำลังทำพิธีอะไรกันวะน่ะอุ้ยเตยเฮ้ยมันกำลังปลุกของเหรอวะ
ใหม่ไว้เนาะ
อุ้ยอาจารย์ปลุกของให้วะอุ้ย
จัดการมัน
อุ้ยเตย
ใช้วิชาที่มึงเรียนกับกูมาทั้งหมดอ่ะไปจัดการมัน
อุ้ยเตยอะไรวะจอมขมังเวทอุ้ยอุ้ยเตยมึงดูต่อแตนดิเฮ้ยมึงดูต่อแตนไอ้เตยมึงดูต่อแตนอุ้ยเฮ้ย
ไอ้แมลงแค่นี้ทำอะไรกูไม่ได้หรอก
อุ้ยเตยอะไรวะ
อะไรวะ
อุ้ยเฮ้ยแมลงอุ้ยอุ้ย
ดำ
อุ้ยยังเกินไอ้เตย
เอ็งเป็นอะไรของเอ็งวะ
อู้ สลบเลยเหรอวะไอ้เตย
ไออาจารย์มึงอ่ะหนึ่งหนึ่งกับกูหน่อยไหม
ก็มาดิ
อุ้ย อุ้ยเตย
ไอ้ลูกน้องแค่เนี้ยนะหักตุ้ย
อุ้ยสงครามสงครามจอมขมังเวทไอ้เตย
แล้วจะ นึกว่าจะแน่
เดี๋ยวเจออาจารย์ต่ออาจารย์
อุ้ยเตยสงครามจอมขมังเวทว่ะ
ไอ้ลูกศิษย์มันก็เป็นได้แค่เนี้ยแล้วอาจารย์มันจะได้ขนาดไหนวะ
อุ้ยเตย
แต่ลูกศิษย์กูก็ไม่ตุ๊ดอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้มันจะใส่เวทแข่งกันแล้วเหรอวะไอ้เตยเฮ้ยเฮ้ยเตยมันกำลังทำของใส่กันแล้วเหรอวะอุ้ย
เออมันต้อง เสกอะไรออกมาวะ
มันเสกตัวอะไรวะนายเตย
เฮ้ยตัวอะไรวะไอ้น็อต
อุ้ย มันหุ่นอะไรสักอย่างเลยวะไอ้เตย สัตว์ของมันเหรอวะเฮ้ยโอ้มันเสกแล้ววะไอ้เตยอุ้ยเฮ้ยอุ้ยเตย นี่มันเสือนี่วะ เสือโคร่งไงเตย
โง่ไหม
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันไม่ไปไว้เตย
ไอเสือโง่เอ้ย
เดี๋ยวเจอของข้า
เฮ้ย เฮ้ยอะไรของมันวะเฮ้ยนี่ก็มีสัตว์เหมือนกันนะวะไอ้เตย
ของเหมือนกันว่ะไอ้น็อต
เฮ้ยมันเหมือนควายเลยว่ะไอ้เตยโอ้
จัดการมัน
เฮ้ยเตย
เอาเป็นไรอ่ะไม่ไปอ่ะไปจัดการมันดิไป
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้เลี้ยงเสียยาชิบหายเลย
ก็น่าดีวะไอ้เตยเฮ้ยอะไรของมันวะ
ฮ่า
อุ้ย
ควายโง่
ดูจอมขมังเวทดีเตย
จานครับสงสัยต้องเลี้ยงควายใหม่ครับ
โอ้
โอ้เองพูดอย่างนี้เองมาหนึ่งหนึ่งกับข้าเลยไหม
มาสิ
อุ้ยเตยอะไรวะ
แน่จริงวางมีดดิ
โอ้ อุ้ยเตยมีด
วางมีดดิแน่จริงเปล่า
อุ้ยอุ้ยเตยอะไรของมันวะน่ะ อุ้ย อุ้ยเตยอุ้ยไล่แล้ววะไล่แล้ว อู้มันเอาแล้ววะไอ้เตยอู้ อู้ยังเอาอ่ะอู้ยังเอาไอ้เตยอู้อุ้ยมึงดูดิอู้อู้ดูดิวิชงวิชาจัดการหมดแล้วอู้อุ้ยอุ้ยเหมือนจะเสียท่าเนี่ย อุ้ยมันมันจะเสียท่าเนี่ยไอ้เตย อู้ อุ้ยมึงดูดิมันมันกำลังจะเสียท่าเนี่ย
เฮ้ยมันกำลังจะเสียท่าไวเนาะ
แน่ดิวะจอมขมังเวทเขาสู้กันอย่างเงี้ยวะเนี่ยไอ้เตยอู้เฮ้ย
แกช่วยอยากได้มากใช่ไหมแม่มันอ่ะ
อุ้ยอะไรของมันวะ
รักมากใช่ไหม
อุ้ยเฮ้ยเตย
งั้นไม่ต้องโย
อุ้ยอุ้ยเตยมันฟันแล้วเฮ้ย อุ้ยเตย เฮ้ยแม่เขาสลบไปเลยว่ะไอ้เตย โอ้โห เฮ้ยอะไรวะแม่เขาสลบไปได้ไงวะไอ้เตย
เองทำอะไรของเองวะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยแม่งโดนแน่
เห็นไหมแม่เขาเป็นไรเนี่ย
อุ้ยแม่งโดนนี่แน่อุ้ย เตยกูรีบหนี